สัตว์ในตำนานจากป่าหิมพานต์
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นสัตว์ที่พอพูดชื่อแล้วหลายคนอาจจะเอ๊ะ คือตัวอะไรนะ
ครับ จากข้อมูลที่เราหามาเนี่ยเราจะมาดูกันว่า สัตว์ชนิดนี้มันมีหน้าตาเป็นยังไงที่มายังไง แล้วมันสำคัญยังไงกับวัฒนธรรมความคิดคนไทยเรานะครับ
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจตัวตนของมัจฉวาฬนี่แหละค่ะ ทั้งที่มาลักษณะเฉพาะเฉพาะของมัน แล้วก็บทบาทของมันในจินตนาการด้วย
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะไอ้ภาพลักษณ์ที่มันดูแบบว่า ขัดขัดกันนิดๆกันนะ คือตัวใหญ่เหมือนวาฬ
อืม ใช่ค่ะ ใหญ่มาก
แต่ดันมีเกล็ด มีฟันแหลมคมเหมือนปลาซะงั้น เอาล่ะครับ มาเจาะลึกกันเลยดีกว่า
ค่ะ เริ่มจากลักษณะภายนอกก่อนเลยเนาะ อย่างที่ว่าคือตัวใหญ่เหมือนวาฬแต่มีเกล็ดปลา มีฟันแหลม
ครับครับ มันเป็นส่วนผสมที่แปลกดีนะครับ เหมือนเอาเจ้าสมุทรมาใส่เกราะปลาประมาณนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วชื่อมัจฉวาฬนี่ก็คือชัดเจนมากนะคะ มันมาจากการรวมคำว่ามัชชา ที่แปลว่าปลา กับคำว่าวาฬนั่นแหละค่ะ
อ๋อ คือชื่อบอกตรงๆเลย
ตรงๆเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ชื่อมันบ่งบอกส่วนผสมชัดเจน ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติซะทีเดียวสำหรับสัตว์หิมพานต์ทุกตัวนะคะ
เออ จริงด้วย น่าสนใจนะครับ ปกติสัตว์หิมพานต์บางทีชื่อจะดูอลังการกว่านี้หน่อย อันนี้คือแบบปลาวาฬชัดๆเลย
ใช่ค่ะ อาจจะเพราะว่าคนโบราณเขาต้องการเน้นความเป็นลูกผสมของมันเป็นพิเศษหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะคะ
แล้วที่มาจริง ๆ ของมันล่ะครับ ข้อมูลบอกว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงนะ แต่เกิดจากแบบว่าจินตนาการของคนไทยเรานี่เอง
ค่ะ คือเอาลักษณะวาฬจริง ๆ ที่มีในทะเลเนี่ยมาผสมกับความเชื่อเรื่องสัตว์วิเศษในป่าหิมพานต์
ครับครับไอ้ตรงนี้แหละที่มันแบบว้าว คือเป็นการเชื่อมโลกความจริงกับโลกในตำนานเข้าด้วยกันเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วการสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็มีความหมายซ่อนอยู่นะคะ ไม่ใช่แค่แบบสร้างสัตว์ประหลาดเฉยๆ
อ๋อเหรอครับ ยังไงครับ
คือมัจฉวาฬเนี่ยมักจะถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของความน่าเกรงขามค่ะ แล้วก็พลังอำนาจด้วย
อ๋อ พลังอำนาจความน่าเกรงขาม
ค่ะ ลองนึกภาพความใหญ่โตของวาฬที่เป็นเหมือนเจ้าแห่งทะเลอยู่แล้วอะพอมาบวกกับลักษณะแบบมีเกล็ดมีฟันแหลมคมเข้าไปอีก มันก็เลยยิ่งดูมีพลัง ดูน่ากลัวน่าเกรงขามมากขึ้น
เข้าใจเรื่องสัญลักษณ์พลังอำนาจครับ แต่ก็แอบสงสัยนิดหนึ่งว่า ทำไมต้องเป็นปลามาผสมกับวาฬด้วยล่ะครับ คือปลาอาจจะดูแบบว่าธรรมดากว่า ถ้าเทียบกับสัตว์อื่นที่ดูดุดันกว่านี้
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าพลังของมัจฉวาฬมันไม่ได้อยู่ที่ความดุแบบสิงโตหรือนกอินทรีอะไรแบบนั้น
ครับ
แต่มันอยู่ที่พลังอำนาจที่มันดูลึกลับ ยิ่งใหญ่ของน้ำลึกนะคะ วาฬคือที่สุดของความใหญ่ในทะเลแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การเติมเกล็ด เติมฟันเข้าไปอาจจะเป็นการเพิ่มมิติของความแบบความแปลก ความไม่คุ้นเคย แล้วก็ความสามารถในการป้องกันตัวหรือจู่โจมในแบบของสัตว์น้ำเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจละ คือเป็นพลังอำนาจในอีกรูปแบบหนึ่งที่เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับความลึกลับ ความใหญ่โต
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเลยกลายเป็นพลังที่ครอบคลุมทั้งความใหญ่และความพิเศษ ในโลกใต้น้ำหรือในจินตนาการถึงป่าหิมพานต์ที่มันอาจจะเชื่อมกับแหล่งน้ำใหญ่อะไรแบบนี้
อืม ถ้ามันเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญขนาดนี้ แสดงว่าเราก็น่าจะเจอรูปหรือเรื่องราวของมันในที่ต่างๆ ในวัฒนธรรมไทยพอสมควรเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ เราจะพบเห็นมัจฉวาฬปรากฏตัวอยู่ในวรรณกรรม และก็ศิลปะไทยหลาย ๆ อย่างเลย โดยเฉพาะที่เห็นได้ชัด ๆ ก็คือ จิตรกรรมฝาผนังตามวัดนะคะ
อ๋อ ตามวัดตามโบสถ์วิหารเก่า
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามผนังโบสถ์ที่เขาวาดเรื่องชาดก หรือเรื่องไตรภูมิอะไรพวกนี้ค่ะ เราอาจจะเจอมัจฉวาฬว่ายอยู่ในส่วนที่เป็นทะเล หรือเป็นป่าหิมพานต์ก็ได้
ๆ ครับครับ
นอกจากนั้นก็มีในวรรณคดีโบราณบางเรื่องที่พูดถึงสัตว์พิเศษชนิดนี้ด้วยค่ะ
การที่มันปรากฏในงานศิลปะเยอะขนาดนี้ก็คงสะท้อนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความคิดความเชื่อของคนสมัยก่อนจริง ๆ นะครับ สรุปแล้วทั้งหมดนี้ก็คือ มัจฉวาฬเนี่ยเป็นสัตว์ในจินตนาการที่มีเอกลักษณ์มาก ๆ ของไทยเราเกิดจากการผสมปลาวาฬ
ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจความยิ่งใหญ่แห่งผืนน้ำ
แล้วก็พบได้ในศิลปะวรรณกรรมเก่าๆ ถือเป็นเหมือนหน้าต่างให้เรามองเข้าไปในโลกตำนานความคิดสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษเราได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายชวนคิดไว้นิดนึงนะคะว่า การที่คนโบราณเขาเลือกที่จะผสมปลา ซึ่งอาจจะดูธรรมดากับวาฬที่มีอยู่จริงในทะเลเนี่ย
ครับ
มันอาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองของเขาที่มีต่อแบบว่าพลังอำนาจระหว่างโลกต่างๆ ได้บ้างหรือเปล่า
อ๋อ เช่นโลกจริงกับโลกตำนาน
ค่ะ หรืออาจจะสะท้อนความพยายามทำความเข้าใจ ให้ความหมายกับพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ลึกลับที่เขาเจอรอบตัว การเลือกผสมแบบนี้มันอาจจะมีความหมายลึกกว่าแค่สร้างสัตว์ประหลาดเฉยๆ ก็ได้นะคะ
อืม น่าคิดต่อยอดมากเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ